น้องบองอยู่ไหนน้องบองอยู่ไหนนี่จ้าอยู่นี่จ้าสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนลาสวัสดีไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้วนะแวะ
สวัสดีค่ะป.1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้บองมาพร้อมคุณครูอีกแล้ว บองชอบอ่านหนังสือไหมคะ
บองชอบอ่านหนังสือนิทานที่คุณครูซื้อมาให้บองอ่านทุกคืนก่อนนอนเลยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่บองจะมาเล่านิทานให้น้องป.1 ฟังล่ะ
ก่อนค่ะให้บองอ่านเยอะๆก่อนตอนนี้บองยังจำไม่ค่อยได้เลยคุณครูช่วยด้วยคุณครูช่วยด้วย
ให้คุณครูช่วยเล่าเหรอคะวันหลังนะเดี๋ยวบองเอานิทานที่คุณครูให้เอามาอ่านให้น้องฟังนะวันนี้เรียนก่อน วันนี้เรียนสระอะไรนี่คุณครูจะสอน2สระเลยค่ะ
คุณครูจะสอนสองสระเลยค่ะ
สระแอะกับสระแอ
กับสระแอตอนนี้บองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะให้คุณครูสอนก่อนบองจะไปนั่งแอบฟังเงียบๆ
รู้หน้าที่ได้ค่ะเอาไปอยู่ที่ตัวเองก่อนไปอ่ะบองไปอยู่ที่แล้วเอามาเรียนกันต่อค่ะวันนี้คุณครูจะสอนสระ2สระเลยแล้วก็มีตัวสะกดด้วยนั่นคือสระแอะกับสระแอทำไมวันนี้มี2สระเลยเพราะว่าสระแอะที่มีตัวสะกดเนี่ยมีอยู่ไม่มากนะคะคุณครูก็เลยเอามารวมกับสระแอแต่นักเรียนต้องตั้งใจดูดีๆนะตั้งใจดูดีๆนะคะเพราะสระแอะมันมีการเปลี่ยนรูปเหมือนกับสระเอะสระเอะที่เราเรียนไปแล้วมันเป็นยังไงนะจำได้อีกไหมคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเหลือสระเอไว้ข้างหน้าแล้วสระอะข้างหลังจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู แล้วสระแอะล่ะ มาทบทวนกันหน่อยขอกระดานเลยดีกว่าจะได้มองเห็นชัดๆอ้าวมาเดี๋ยวคุณครูทบทวนสระเอะก่อนนะก่อนจะไปสระแอะเพราะมันคล้ายๆกันมาดูอีกครั้งแบบนี้คือสระเอะใช่ไหมคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บแบบนี้ ปอเอะเนาะเป็นสระอะด้านหลังต้องเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูกลายเป็นปอเอะนอเป็นแบบนี้นะคะแล้วสระแอะล่ะสระแอะก็คล้ายๆสระเอะนี่แหละแต่ข้างหน้าจากที่เป็นสระเอก็จะกลายเป็นสระแอ ซึ่งมีไม่กี่คำเดี๋ยวเรามาดูเลยมาดูคำที่หนึ่งค่ะคำที่หนึ่งคำนี้ ขอแอะแขะ ขอแอะแขะ แบบนี้อ่านว่าขอแอะแขะไม่มีตัวสะกด เอางองูเข้ามาเป็นตัวสะกดสะกดว่าขอแอะงอแข็งขอแอะงอแข็ง แต่มันจะอยู่ในรูปแบบนี้ไม่ได้อะไรต้องเปลี่ยนไปคะสระอะสระอะหายไป แล้วอะไรขึ้นมาแทนไม้ไต่คูขึ้นมาแทนอยู่ข้างบนสะกดว่าขอแอะงอแข็งขอแอะงอแข็ง ได้นะคะขอแอะงอแข็งอ้าวไปไหนลองอีกหนึ่งคำ คำนี้ทอแอะแทะทอแอะแทะ กอไก่เข้ามา กลายเป็นทอแอะกอแท็ก ทอแอะกอแท็ก แท็ก ได้นะคะอ้าวอีกหนึ่งคำสุดท้ายตัวอย่างอีกหนึ่งคำ ชอแอะแชะ ชอแอะแชะ ใส่กอไก่เข้ามา สระอะหายไปกลายเป็นไม้ไต่คู้สะกดว่าชอแอะกอแช็กชอแอะกอแช็ก ไฟแช็กได้นะคะไฟแช็กอันไหนลองทบทวนอีกหนึ่งรอบคำที่หนึ่งเมื่อกี้อะไรนะขอแอะงอแข็งขอแอะงอแข็งคำที่สองทอแอะกอแท็กทอแอะกอแท็กและคำที่สามชอแอะกอแช็กชอแอะกอแช็ก ได้นะคะได้เอาไปเรียบร้อยมาต่อกันที่สระแอสระแอก็ง่ายๆเลย วางอยู่ข้างหน้าแบบนี้เหมือนเดิมมีตัวสะกดไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปไหนอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอ่ะมาเริ่มเลยคำที่หนึ่ง บอแอกอแบกบอแอกอแบกสระแอไปไหนไหมคะไม่ไปไหนสระแอเปลี่ยนรูปไหมคะไม่เปลี่ยนแปลงร่างไหมคะไม่เปลี่ยนอยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลยบอแอกอแบกแบกแบกได้นะอ่ะไปคำที่สองชอแอกอแฉกชอแอกอแฉกแฉกคำต่อไป ยอแอกอแยกยอแอกอแยกแยกแยกได้ผ่านไปอ่ะคำต่อไปขึ้นมาดอแอดอแดดดอแอดอแดดแดดแดดคำต่อไปฝอแอดอแฝดฝอแอดอแฝด แฝด แฝดคำต่อไป อแอบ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 แอบ แอบคำต่อไป สอแอบอแสบแสบแสบและคำต่อไป คอแอบอแคบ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 ได้นะคะคำต่อไปเลยมาสะกดพร้อมกันดอแองอแดงดอแองอแดงแดงแดงคำต่อไป สอแองอแสงสอแองอแสงแสงแสงคำต่อไป พอแองอแพงแพงแพงได้นะคะเรียบร้อยคำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกัน จอแอ จอแอมอแจมแจมแจมคำต่อไป ถอแอมอแถมแถมแถมได้นะคะคำต่อไป ยอแอมอแยมแยมแยมคำต่อไปเลยค่ะบอแอนอแบนแบนแบนคำต่อไปขึ้นมาขอแอนอแขนแขนแขนคำต่อไปทอแอนอแทนแทนแทนได้นะเอาผ่านไปต่อไปขึ้นมาค่ะ ซอแอวอแซวซอแอวอแซวแซวได้นะไปและต่อไปนอแอวอแนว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 คำสุดท้ายขึ้นมาค่ะ วอแอวอแวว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 วาวเลยไป ได้แล้วหนึ่งพยางค์เมื่อกี้แบบหนึ่งพยางค์มาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอสระแอะมีตัวสะกดนะทั้งสระแอสระแอะเลยดูให้ดีอันไหนแออันไหนแอะนะคะอ้าวถ้าสระแอะมันจะมีอะไรนะมีไม้ไต่คู้ถ้ามีไม้ไต่คู้มันคือสระแอะดูให้ดีอ้าวมาสะกดพร้อมกันแบบสองพยางค์คำที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คำนี้สะกดยังไงคะใครสะกดได้บ้าง ขอแอะงอแข็งรอแองอแรงแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงได้นะคะแข็งแรงไปได้คำต่อไป ขอแอนอแขนยออาวอยาวแขนยาวแขนยาวแขนยาวไปคำต่อไป ฝออาฝาฝอแอดอแฝดฝาแฝดฝาแฝดได้นะคะไปแล้วคำต่อไปขึ้นมาสะกดพร้อมกันค่ะยออางอยางบอแอนอแบนยางแบนยางแบน ยางแบนคำต่อไปขึ้นมา สออีสีดอแองอแดงสีแดงสีแดงสีแดงต่อไปสะกดพร้อมกัน ลอแอบอแลบลออีนอลินไม้โทลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น สอแอบอแสบตออาตาแสบตาแสบตาแสบตาคำต่อไป วอแอวอแวววออาวอวาวแวววาวแวววาวแวววาวได้นะคะคำต่อไป ตออากอตากดอแอดอแดดตากแดดตากแดดตากแดดได้นะคะตากแดด และคำสุดท้าย ทอแอะกอแท็กซออีซีไม้เอกซี่แท็กซี่แท็กซี่ข้างหน้าเป็นสระแอข้างบนมีไม้ไต่คู้มันคือสระแอะทอแอะกอแท็กซออีซีไม้เอกซี่แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ได้นะคะแท็กซี่อ้าวไปได้ นักเรียนอย่าลืมถ้าข้างหน้าเป็นสระแอข้างบนมีไม้ไต่คู้เรียกว่าสระแอะ แต่ถ้าข้างหน้าเป็นสระเอข้างบนเป็นไม้ไต่คู้เรียกว่าสระเอะ นะจำได้นะคะอย่าลืมนะบางสระเนี่ยมันชอบหลอกเราดังนั้นเราจะต้องทันมันอย่าให้มันหลอกเรียบร้อยแล้วรอบสุดท้ายอีกหนึ่งรอบเราจะอ่านแบบไม่สะกดนะคะคำละ3ครั้งพร้อมนะไม่สะกดนะถ้าใครอ่านไม่ได้ฟังคุณครูรอบที่1และรอบที่2 3อ่านพร้อมๆกันนะคุณครูจะอ่าน3ครั้งครั้งที่1ถ้านักเรียนอ่านไม่ทันคุณครูนักเรียนอ่านครั้งที่2ครั้งที่3แต่ถ้าใครอ่านทันอ่านพร้อมๆคุณครูทั้ง3ครั้งเลยพร้อมนะคะเอาขึ้นมาคำที่1ค่ะ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แขนยาว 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 ฝาแฝด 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 ยางแบน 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 สีแดง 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 แลบลิ้น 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 แสบตา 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 แวววาว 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 ตากแดด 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 และสุดท้าย แท็กซี่ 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 ได้นะคะ แท็กซี่ไปเรียบร้อย ฝึกอ่านแล้วนะคะ ไปทำอะไรกันต่อ เขียนตามคำบอกและแต่งประโยค พร้อมแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะไปเขียนตามคำบอก ย้อนกลับไปดูคำก่อนได้นะคะ ห้ามไปแอบดูตอนที่เขียนตามคำบอกนะ ไป พร้อมแล้วดินสอยางลบขึ้นมา สมุดขึ้นมา ไปค่ะ มาถึงหน้าเขียนตามคำบอกกันแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะ มาถึงหน้านี้แล้วแสดงว่าพร้อมกันแล้ว จับดินสอค่ะ คุณครูจะไปข้อที่1แล้วนะ ข้อที่1ข้อ1ข้อ1คำว่า สีแดง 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 เฉลย สีแดงเอามาดูเฉลยค่ะ สีแดงสออี สี สออี สี ดอแองอ แดง มีไม้ไต่คู้ไหมคะ ไม่มี เพราะมันคือสระแอ สีแดง ไม่ต้องมีไม้ไต่คู้เพราะมันคือสระแอ ไม่ใช่สระแอะ สีแดง ตรวจเลยค่ะ ไปกันต่อเลยนะ ข้อ2ค่ะ ข้อ2คำว่า แข็งแรง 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 เฉลยค่ะ แข็งแรง ขอแอะงอแข็งมาแล้วสระแอะ สระแอะ สระแออยู่ข้างหน้า ขอแอะ อย่าลืมสระอะต้องหายไปและมีไม้ไต่คูเข้ามา ขอแอะงอแข็งแบบนี้อ่านว่าแข็ง รอแองอแรง ไม่ต้องมีไม้ไต่คูเพราะคือสระแอ แข็ง แรง แข็งแรง ได้นะ ไปต่อกันเลย ข้อ 3 ข้อ 3 คำว่า แสบตา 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 เฉลย เฉลย แสบตา สอแอบอแสบ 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 ตออา ตา แสบ ตา ถูกกันไหมเอ่ย ถูกกันไหมคะ อ่ะ ต่อเลยนะ ต่อเลย ไปกันที่ข้อ 4 ข้อ 4 คำว่า ตากแดด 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 เฉลย ตากแดด ตออากอ ตาก ตอ อากอ ตาก ดอ แอ ดอ แดด ตากแดด ได้นะคะ ไปกันที่ข้อสุดท้ายเลยค่ะ ข้อสุดท้าย ฟังดีๆ ข้อสุดท้ายคำว่า แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่
เฉลยแท็กซี่ นั่งแท็กซี่ไปตลาดแท็ก ทอแอะสระแอะมาแล้วสระแอะต้องมีไม้ไต่คู ทอแอะกอแท็ก ซออี ซี ไม้เอกซี่แท็กซี่วันนี้เรียบร้อย5คำเอาตรวจเลยค่ะใครผิดข้อไหนทำยังไงก่อนแก้คำผิดนะคะใครผิดข้อไหนแก้คำผิด ใครไม่ผิดก็เขียนซ้ำอีก2ช่องให้เรียบร้อย คนผิดแก้ก่อนแล้วก็คัดให้สวยๆนะคะ คัดสวยๆหลังจากนั้นก็เลือกมา2ข้อเหมือนเดิมตอนนี้คุณครูรู้สึกว่านักเรียนทำกันเก่งแล้วนะแต่งประโยคแต่งเองกันได้แล้วนะคะฝึกบ่อยๆก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเลยอ้าวใครไม่ทันยังไงก็ย้อนกลับมาดูได้นะคะแต่ตอนนี้ไปกันที่หน้าจอกันก่อนค่ะ
แยกสระเอะกับสระแอะที่มีตัวสะกดได้แล้วล่ะค่ะ
แล้วสระเอะที่มีตัวสะกดกับสระแอะที่มีตัวสะกดมันเป็นแบบไหนไหนลองเล่าให้คุณครูฟังสิ
สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเหลือสระเอและสระอะจะกลายเป็นไม้ไต่คู้ค่ะสระแอะเมื่อมีตัวสะกดจะเหลือสระแอสระอะด้านหลังก็กลายเป็นไม้ไต่คู้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหบองเก่ง
บองเก่งตั้งใจฟังก็เลยตอบได้หมดเลย
อ้าวเดี๋ยวคุณครูขึ้นคำบนหัวบองนะ
คำบนหัวบองนะ
บองอ่านคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
แข็งแรงข้างหน้าสระแอะข้างหลังสระแอ
อ่านว่าแข็งแรง
แข็งแรง
คำนี้ล่ะบองอ่านเป็นไหม
ทอแอะกอแท็กซอยอีซีไม้เอกซี่แท็กซี่ค่ะ
โอ้โหเก่งทุกคำเลยบองนี้จำได้หมดเลยวันนี้เรียนเพลินเลยจบอีกแล้ว
นี่เรียนเพลินเลยจบอีกแล้ว
ถึงเวลาลาน้องแล้ว บอกลาน้องป.1 ก่อน
ลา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  ลาลา ลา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 
โอ้โหลายาวเลยบอง
คุณครูบอกให้ลาบองก็ลายาวเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวสอนคุณครูด้วยนะคุณครูอยากลายาวๆแบบนี้ด้วยลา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  ลา ลา ลาลา ลาลา โอ้โหบองร้องจนจบ
นี้บองไปก่อนนะคะน้องๆป.1 บองคิดถึงทุกคนนะแล้วพรุ่งนี้บองจะมาใหม่ค่ะไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บใหญ่แล้วอ้าวไปค่ะไปแล้ววันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
วันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ น้องบองอยู่ไหนน้องบองอยู่ไหนนี่จ้าอยู่ นี่จ้าสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้วนะแวบ